ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรวนาศรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับวันนี้คุณแนนมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
ฝั่งทิปอะค่ะอะคริลิกเกี่ยวกับอะคริลิก
ครับ หลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนเหรอครับ
ครูตุ๊กค่ะ
ครูตุ๊กสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ แล้วก็สอนตัวต่อตัวอธิบายเข้าใจง่ายค่ะ
เครียดไหมฮะเก่งไหมฮะ
ไม่อะค่ะ
ครับแล้วคุณแนนทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
ก็อินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็หนังสือพวก เล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ผ่านแถวบ้าน
แล้ว ครับแล้วคุณแนนได้เปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
เปรียบเทียบค่ะ
ครับ
ว่าดูที่อื่นก็ราคาก็ค่อนข้างถูกแต่ว่าดูมันไม่มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ค่ะ แล้วก็
แล้วพอมาเรียนแล้วเป็นยังไงฮะ
เรียนที่นี่ชอบค่ะ
ครับ
ว่าไม่มันก็ครูอธิบายสอนเข้าใจง่ายค่ะ
ฮะ
แล้วก็ละเอียด
ครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ให้คุณแนนฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ค่ะ ถ้าคนไหนว่างนะคะ มาทำกิจกรรมเพ้นท์เล็บก็ได้ค่ะ แล้วก็หาอาชีพให้ตัวเองเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆมาทดลองเรียนค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแนนมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ